เดินทางกันมาถึงครั้งที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับกิจกรรม CTH แจกแหลกแจกจริง และในสัปดาห์นี้ครับเรามีสมาชิกที่ส่งชื่อเข้ามาร่วมชิงโชคของรางวัลของเราเป็นจำนวนมากเลย เพราะเราแจกแหลกแจกจริงกันทุกสัปดาห์ และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีการจับรางวัลณบริษัท CTH จำกัดมหาชน โดยมีคุณรัชดาทองใหญ่ณอยุธยา รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายโฆษณา ได้ให้เกียรติมาจับรางวัลในครั้งที่ ห้า นี้การจับรางวัลครั้งนี้มีทั้งหมด แปด รางวัล ผู้โชคดีจะเป็นคุณหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ รางวัล iPhone หก เอส สิบหก กิก รอบที่ ห้า วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่ก็ถือเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะคะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทุกๆรางวัลนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีรางวัลใหญ่รอคุณอยู่นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ในสัปดาห์หน้าไม่แน่นะครับว่าของรางวัลอาจจะตกเป็นของคุณ
CTH แจกแหลกแจกจริง
สนใจสมัครสมาชิกหรือสอบถามรายละเอียดโทร หนึ่งหกหนึ่งเก้า หรือ หนึ่งหกสองเก้า